ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
Athlete ดำเข้าใหม่นะฮะ ปี 2018 ไม่เกินแสนผ่อนอยู่เดือนละ 9,000 บาทตลอดสัญญา ใครสนใจดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถเข้าใหม่ฮะ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ เป็นอีกหนึ่งรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวเก่า หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ มียอดการส่งมอบตลอดในทุกๆเดือนถ้ามีตัวรถเข้ามา คันนี้เนี่ยสีดำเดิมๆเลย อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนนะฮะ เรารับประกันโครงสร้าง 100%แล้วก็มีบริการหลังการขายให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านทั่วประเทศไทยด้วย คันนี้เนี่ยมันจะใส่มาให้ก็เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ และก็มี Daytime Running Light ส่วนไฟสปอตไลท์หรือตัดหมอกคู่หน้ามีติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถ Athlete เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของตัวชุดแต่งนะครับแล้วก็การแปะสติกเกอร์ความใหม่เหมือนกับแบบนี้ฮะเราดูอย่างโตโยต้าเนี่ยมี TRD Isuzu เนี่ยมี X Series Titan เนี่ยมี Athlete แล้วก็นิสสันเนี่ยมี Sportech มันจะเป็นในเรื่องของตัวชุดแต่งที่เอามาแข่งขันกันในแต่ละรุ่นในช่วงระยะเวลานั้นๆ เดี๋ยวตามมาดูตัวเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 2.4 ตอนนี้เนี่ยมีการสตาร์ทเครื่องเอาไว้นะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิม 2.4 ไมเวคคลีนดีเซลเทอร์โบเดิมๆ แล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม มันสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยว่าถ้าเกิดแต่งตัวรถสีเดิมเนี่ยดูฝากระโปรงก็รู้ฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยเห็นไหมฮะแต่มันจะเป็นตัวสีด้านรถน่ะเก็บสีมีไหมมีแต่จะเป็นในส่วนของตัวด้านนอก จะไม่มีในส่วนของตัวภายใน เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนส่งมอบเนี่ยน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ใหม่ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเราทำให้ฟรี ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่าง เราทำให้กับลูกค้าหมด ก่อนที่จะมีการรับรถ เพราะนั้นตรงนี้อย่างหนึ่งเลยที่ขอเรียนเชิญ พี่ๆทุกท่าน คุณลูกค้าทุกคนว่าถ้าเกิดอยากจะเข้ามาทดลองขับ Athlete สีดำคันนี้ ขอเรียนเชิญที่ปฏิพัทธ์ออโต้มาลองดูด้วยตัวคุณลูกค้าทุกท่านเองได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ body ด้านหน้าของตัวรถคันนี้รถสวยมาก อันนี้ยอมรับอย่างหนึ่งว่ารถสวยมาก ถามว่าเป็นตัวรถปีเก่าไหมตัวนี้ไม่เก่าอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างปี 18 เนี่ย ถ้าเกิดนับกันแบบในระยะเวลาการขายเนี่ยไม่เกินสัก170,000 160,000เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่กำลังสวยเลย แต่ตัวนี้เนี่ยไมล์จะอยู่แค่เพียง 90,000 โล ไม่เกิน 100,000 โล ถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมาก สีด้านข้างเนี่ยสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน แล้วก็ ไม่มีริ้วรอยเลยด้วย คือมันเป็นตัวดำเนี่ยที่ดำสวยมาก เป็นตัวดำเงาแบบนี้ เพราะนั้นสำหรับอย่าง Athlete เนี่ยมันจะมีออกมาหลายสี อีกสีนึงก็สวย จะเรียกว่าเป็นตัวสีบรอนซ์เป็นสีบรอนซ์อีกคันนึงก็สวย แต่สีดำเนี่ยคนก็หากันอยู่เยอะ ส่วนตัวล้อแน่นอนอยู่แล้ว Athlete เนี่ยจะเป็นล้อตรงรุ่นจะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัวยางที่ใส่อยู่อันนี้จะเป็นตัวยางปี 22 ดอกยังเหลืออีกเยอะ เพิ่งจะมีการเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็ไฟเลี้ยวใส่มาให้อยู่ในตำแหน่งของกระจกมองข้างเป็นหลอดแบบ LED ตัวบันไดข้างมีมาให้ แล้วก็สติกเกอร์อยู่ในส่วนของชายประตูด้านล่างสำหรับ Athlete เนี่ยมันจะมีการติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูตัวภายใน การที่มันบ่งบอกจุดเด่นเลยนั่นคือในเรื่องของตัวเบาะนะฮะเบาะเนี่ยจะเป็นตัวสี two-tone สีส้มตัดดำเดินด้วยด้ายสีส้ม ภายในเนี่ยคอนโซลเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็มีเป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ ส่วนจอ touch screen ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ใน 2 ลักษณะ ถ้าเกิดเป็นตัวขับ 4 เนี่ยจะเป็นจอ touch screen อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยจะเป็นจอ touch screen แบบนี้ แต่เป็นของ Mitsubishi Motor Thailand ตรงรุ่น ซึ่งจะมีเป็น Android Auto Apple CarPlay แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีกล้องมองหลังให้ในตัวด้วยพวงมาลัย multi แอร์ auto กระจกไฟฟ้า แล้วก็เบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า โอ้โห ออปชั่นมันเยอะมาก ออปชั่นมันเยอะมากฮะสำหรับใน รถกระบะค่ายของ Mitsubishi ตัวนี้เนี่ยสวยบอกเลยว่าคุ้ม ใครที่กำลังหา4ประตูใช้อยู่สักคันสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจบที่สุดแล้วก็ผ่อนไม่เกินหมื่นด้วย คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดจุดเด่นอีกอย่างของมันก็คือจะมีเป็นตัว sport bar อันนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบตามตรงว่าอะไรหายไปสติกเกอร์มันมีการหายไป ปกติเนี่ยตัว sport bar เนี่ยมันจะมีสติกเกอร์แปะอยู่ในตำแหน่งด้านข้างแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอันจะเบิกสติกเกอร์ศูนย์มาแปะให้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านท้าย ฝาท้ายเนี่ยเดิมๆเลยกันชนท้าย อันนี้ก็จะมีเป็นสติกเกอร์เหมือนกัน ตัวนี้ก็คงเดิมนะฮะไม่มีการลอกไม่มีการถอดออก แล้วก็มือเปิดฝาท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail แล้วก็กล้องมองหลังมาให้ ส่วนในตำแหน่งของไฟท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติตัวแม็ก liner ก็จะเป็นของเดิมติดมาให้กับตัวรถ แล้วก็จะมีตะขอไว้เกี่ยว มัด เชือก รัดโซ่ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันเป็นรถเข้าใหม่จริงๆ เพราะนั้นอย่างหนึ่งเนี่ยที่อันอยากจะฝากถึงพี่ๆทุกๆท่าน ไม่ว่าจะดูผ่านในคลิปนี้หลังจาก on air ไปแล้วในวันไหนนะ แต่สำหรับในเรื่องของตัวรถเนี่ยมันมีแค่คันเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งราคาคือมันจับต้องได้ง่ายมากสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาตั้งขาย 499,000 บาท 499,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วต้องบอกถึงลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการจัดไฟแนนซ์เนี่ยถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะ แล้วเป็นธนาคารหลักมีครบทั้งหมด 2 ถ้าเกิดรถมีการอนุมัติแล้ว เรามีบริการจัดส่งมอบรถถึงหน้าบ้าน ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไขทำให้ได้หมดทุกอย่างในเรื่องของการอำนวยความสะดวกและความสบายสำหรับ Athlete สีดำคันนี้พี่ๆท่านใดดูอยู่และสนใจ เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรมาเดี๋ยวนี้เลย หรือไม่งั้นก็ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาก็ได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้แอนต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Athlete ดำคันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ